อีกหนึ่งคนดีกว่าครับ เมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงคุณจ้าไป คุณจ้าเนี่ยก็ได้บริจาคแต่สาวคนนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้โห เสียเงินเกือบแสนจากโควิด-19 ครับ นั่นก็คือสาวกัสจังนั่นเองครับ ที่ออกมาเผยค่ารักษาโควิด โอ้โห เหยียบแสนเลยพี่ปูน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทราบกันดีว่าคุณกัสจังเนี่ยเขาได้
โอ้
ติดเชื้อโควิด-19 และก็ได้เข้าไปรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งก็พอเมื่อรับการรักษาอยู่ตามระยะเวลากำหนดเนี่ยนะฮะ แล้วก็เธอก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาล เพราะเนื่องจากหายไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเธอก็ออกมารีวิวพี่ปูน
อืม
เธอเขียนลงใน Instagram แล้วก็เธอโพสต์ลงใน IG Story ครับ เธอบอกว่า เขารักษาตัวกักตัวอยู่ใน ที่พักเนี่ยระยะเป็นเวลา 14 วันนะครับ เพื่อ save ตัวเองโน่นนี่นั่น
ค่ะ
ซึ่งตลอดเวลาในการรักษาตัวเนี่ยนะฮะ ก็คือ 12 วันสำหรับการอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เธอก็ได้เอาเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยออกมาพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับค่าใช้จ่ายของเธอเนี่ยโอ้โห เป็นหลักเกือบเลยครับ เกือบแสนเลยทีเดียว 90,000 กว่าบาทคุณผู้ชม
โอ้
ซึ่งกัสจังเนี่ยก็ออกมาพูดไว้ในIG
อืม
Story ของตัวเองเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณกัสจังซะหน่อยว่าหลังจากที่การรักษาพยาบาลแล้วเขาทำยังไงบ้างแล้วก็เงินที่เสียไปเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
โรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรกที่เคยได้มาที่โรงพยาบาลนี้เลย เพราะว่ามาทำ swab test ที่นี่นะคะ แล้วก็พอswab test แล้วติดเชื้อนะคะ ก็เลยได้มารักษาที่นี่จะบอกว่าที่นี่บริการดีมาก คุณหมอพยาบาลแบบดูแลดีมากๆ ประทับใจมากๆเลยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะกัสจังตรวจเชื้อวันที่ 6 นะคะ มีเชื้อตั้งแต่วันที่ 6 ออกวันนี้ก็คือมีเชื้อ 14 วัน ก็คือต้องเหมือนแบบกัก 14 วันใช่ไหม แต่ว่ากัสจังได้ห้องวันที่ 3 เพราะว่าตอนแรกโรงพยาบาลคือเต็มมากเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อการค้าง 12 คืนเนี่ยอยู่ที่ 90,000 กว่าบาทเกือบแสนนะคะ ก็มีอาหารให้ 3 มื้อ อันนี้มีหลายคนถามมาเยอะมากว่าค่ารักษาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่มีประกัน cover ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ลองเช็คดูว่าช่วยได้เท่าไหร่นะคะ
อืมก็ต้องดู
ก็ชัดเจนก็เหมือนออกมารีวิวให้เห็นเลยนะว่าจริงๆแล้วเรื่องของกระบวนการขั้นตอนการรักษาของทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาทำยังไงบ้างอย่างที่พี่กัสจังบอกไปว่า
จ้ะ
เขาได้พักอยู่ 12 คืนรวมค่าใช้จ่ายแล้วเป็นยังไงพยาบาล ทีมพยาบาลการดูแลเป็นยังไงบ้างคือสาวกัสจังก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะว่าเป็นคนแรกเลย
ก็เป็นกำลังใจให้เผื่อคนไหนอยากได้เป็นข้อมูลไงว่าอยากจะไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็สามารถ เลือกกันได้